เรียกทำไม เรียกทำไม ฮะ
รำคาญมึงมา
เมื่อกี้เรียกเหรอ เมื่อกี้เรียกเหรอ เรียกอะไร แม่ออกแล้ว อยู่ในกรงก่อน ค่อยออกอีก เพราะว่าตอนนี้ทำกับข้าวอยู่ โอเคไหม โอเคไหม ค่อยออก ค่อยออก เดี๋ยวทำกับข้าวก่อน มา อยู่ข้างบนก่อน มา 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 ปื๊ด มาอยู่ข้างบนก่อน มา มา เดี๋ยวทำกับข้าวก่อนนะ รู้เปล่า เอา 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 เมื่อกี้เรียก
<laughs> มันจะออก เรียกเขาจะออก
เดี๋ยวค่อยออกนะ เดี๋ยวค่อยออกนะ เมื่อเช้าก็ออกแล้วนี่ เมื่อเช้าก็ออกแล้ว เดี๋ยวค่อยออกอีก ทำกับข้าวอยู่ ไม่มีเวลาเล่นด้วยรู้เปล่า นั่น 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 อยากออก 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 ไม่ออกอ่ะ ไม่ออก ไม่ออก เมื่อกี้เรียก เรียกทำไม เมื่อกี้ เรียกทำไม เรียกทำไม อยากออก อยากออก เมื่อกี้เรียกใช่ปะ มาอยู่กับน้องก่อน อยู่กับน้องก่อน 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 ไม่ออกแล้ว เดี๋ยวก็ออกอีก เดี๋ยวตอนเย็นไม่แน่อาจจะพาไปเที่ยวก็ได้นะ